วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่สิบแปดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก กระผมอาตมภาพเดินทางไปยังสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ ด้วยความอนุเคราะห์ของด็อกเตอร์พระครูวิโรจน์กาญจนเขต ซึ่งตนเองมีงานยุ่งอยู่แล้วแต่ก็ยังอุตส่าห์ไปส่ง เพียงแต่ว่าการนัดพบกันเวลาตีห้าตรง ที่ชั้นสี่ประตูแปดเคาน์เตอร์เอสของสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมินั้น เมื่อกระผมอาตมภาพไปถึง ก็พบเพียงพระมหาสมคิดอัฏฐสิทโธปริญญาธรรมเจ็ดประโยค เจ้าอาวาสวัดหนองโพจังหวัดราชบุรี รองเจ้าคณะอำเภอโพธารามนั่งอยู่รูปเดียวเท่านั้น เมื่อทักทายกันเรียบร้อยแล้วก็นั่งรอ จนกระทั่งญาติโยมและพระค่อยๆทยอยกันมา ปรากฏว่าบุคคลที่มาถึง ประกอบไปด้วยพระครูโสภิตปัญญากร เจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง เจ้าอาวาสวัดป่าประดู่พระอารามหลวง ท่านอาจารย์พระมหาสุรชัยวราสโพด็อกเตอร์ ปริญญาธรรมเจ็ดประโยค เจ้าอาวาสวัดหนองน้ำขุ่น รักษาการเจ้าคณะอำเภอเขาชะเมา เมื่อนั่งคุยกันได้สักครู่หนึ่ง ปรากฏว่า มีพระตลอดจนกระทั่งญาติโยมจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ท่านขอมาทำบุญด้วย ซึ่งพระนั่นก็คือครูบาแก้วขันติโกพรรษายี่สิบ จากแขวงกำแพงนครเวียงจันทร์ ส่วนญาติโยมทั้งคู่นั้นเคยไปวัดท่าขนุนมาแล้ว ก็คือคุณทิพกรและคุณอาภรณ์ทิพย์ ไสยวงแสง ซึ่งท่านมาถวายเหรียญสมเด็จองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์พิมพ์เล็กเนื้อทองคำเลี่ยมทองพร้อมกับสร้อยคอทองคำน้ำหนักน่าจะประมาณห้าบาท แล้วพร้อมกับเงินสดอีก ห้าหมื่น บาท เพื่อร่วมบุญในการเดินทางไปยังประเทศศรีลังกาครั้งนี้ เมื่อบรรดาญาติโยมทยอยกันมาถึง เจ้าหน้าที่ท่านก็ตรวจสอบรายชื่อ แจกป้ายติดกระเป๋า ครั้นได้เวลาก็ไปยืนรอ เพียงแต่ไม่ได้กดดันเจ้าหน้าที่เท่านั้น แต่ว่างานนี้ท่านอาจารย์พระมหาสมคิด ท่านได้ขนเครื่องสักการะบูชาพระบรมธาตุเขี้ยวแก้วมา อย่างชนิดที่เรียกว่ามากมายทีเดียว โดยที่บรรจุหีบห่อมาอย่างดี แต่ด้วยความที่ว่าข้าวของเยอะมาก จึงต้องเฉลี่ยน้ำหนักกับผู้อื่น โดยที่กระผมอาตมาภาพนั้นไม่มีกระเป๋าที่จะฝากขึ้นเครื่องเลย จึงยกน้ำหนัก สามสิบ กิโลกรัมให้ไปทั้งหมด ขนาดนั้นกว่าที่จะเสร็จเรียบร้อยก็ตกครึ่งค่อนชั่วโมงสำหรับพระ แล้วทางด้านญาติโยมก็เข้าแถวต่อเพื่อที่จะเช็คอิน กระผมอาตมาภาพเดินเข้าไปยังภายในก่อน ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ชี้ให้ไปช่องทางด่วนพิเศษ แล้วเข้าไปสแกนพาสปอร์ตโดยระบบอัตโนมัติ กระผมอาตมาภาพไม่เคยสแกนผ่านในระบบอัตโนมัติเลย เนื่องเพราะว่าสมณศักดิ์ของพระนั้นไม่มีการเว้นวรรคนามสกุลเหมือนอย่างกับญาติโยมเขา แต่ครั้งนี้ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นจึงมีความสะดวกเป็นพิเศษ สามารถที่จะสแกนผ่านไปได้โดยง่าย แล้วก็เข้าไปตรวจผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ จนกระทั่งเข้าไปนั่งรออยู่ที่หน้าประตูขึ้นเครื่องโดเดอยู่คนเดียว เป็นเวลานานมากกว่าที่พระครูสิทธิวัฒนคุณจะตามเข้ามาเป็นรูปที่สอง ครั้นสอบถามแล้วจึงได้รู้ว่าบรรดาพระและญาติโยมนั้น เมื่อผ่านเข้ามาแล้วก็รับประทานอาหารเช้ากันอยู่ จนกระทั่งทางด้านนี้เรียกขึ้นเครื่องแล้ว กับผมอาตมาภาพก็ไม่รอใครขึ้นไปรออยู่ด้านบนก่อน ท่านอื่นๆจึงค่อยๆทยอยตามกันมา ศรีลังกันแอร์ไลน์ขึ้นตรงเวลาคือเก้าโมงเช้าของประเทศไทย กับผมอาตมาภาพไม่ได้ใส่ใจเรื่องการขึ้นลงของเครื่องบิน หากแต่กำหนดจิตเข้าสู่สมาธิ น้อมกราบขอบารมีพระ พรหมเทวดาและครูบาอาจารย์ทั้งหมด ให้การเดินทางครั้งนี้สะดวกและปลอดภัยทุกประการด้วย จากนั้นก็ภาวนาสะสมเสบียงบุญไปเรื่อยๆ จนกระทั่งท่านอาจารย์พระมหาสุรชัยวราสโพท่านสกิด ว่าเขาเอาอาหารมาส่ง ก็ได้แต่ยกมือตีใบ้ว่าไม่รับ เมื่อภาวนาไปประมาณสองชั่วโมงคลายกำลังใจออกมา ปรากฏว่าเครื่องบินค่อยๆลดระดับลงแล้ว และท้ายที่สุดก็ลงสู่สนามบินบันดารานายเก เมืองโคลัมโบประเทศศรีลังกา ครั้นเมื่อพวกเรานั่งรถบัสเข้ามาจนถึงตัวอาคารผู้โดยสารแล้วก็ต้องมาผ่าน กองตรวจคนเข้าเมืองศรีลังกาแต่เจ้าประคุณรุนช่องเถอะ ทุกช่องมีแต่คนเข้าคิวยาวเหยียดยืดยาดมาก มีช่องเดียวที่ว่างอยู่ครั้นกระผมอาตมาภาพเดินเข้าไปถึงก็ยืนงงๆอยู่เล็กน้อย เพราะเขาเขียนว่าครูโอลี่ ก็คือสำหรับบรรดาลูกเรือซึ่งส่วนใหญ่ก็คือพนักงานบนเครื่องบินทั้งสิ้น บรรดาพรรคพวกเพื่อนฝูงพระภิกษุเห็นกับผมอาตมาภาพเดินเข้าไปก็ตามกันมาจนหมด ทำเอาบรรดาแอร์โฮสเตสแม้กระทั่งสจวตหรือว่ากัปตันก็ยืนตาปริบๆกับผมอาตมาภาพก็เกรงใจว่าเขาอาจจะต้องเร่งไปเปลี่ยนเครื่องลำใหม่ จึงโบกมือให้ผ่านหน้าไปก่อน เมื่อเขาทั้งหลายเหล่านั้นผ่านไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็เรียกพวกกระผมอาตมาภาพเข้าไป ตรวจสอบวีซ่าแล้วก็ประทับตราลงบนพาสปอร์ตให้ ครั้นออกมาถึงด้านนอกกระผมอัตภาพก็วิ่งหาห้องน้ำก่อนเพื่อน เนื่องเพราะว่ารู้สึกปวดปัสสาวะตั้งแต่เครื่องเพิ่งจะเริ่มขึ้น แต่พอเข้ากรรมฐานไปแล้วก็ไม่รู้สึกอะไร คลายกำลังใจออกมารู้สึกว่าปวดปัสสาวะมากจึงเข้าห้องน้ำผลปรากฏว่านั่งปัสสาวะอย่างเดียวเกือบนาทีครึ่ง เสร็จสรรพเรียบร้อยออกมาแล้วก็เดินไปยังสายพานที่สามเพื่อรอรับกระเป๋า ทั้งๆที่ไม่ได้มีกระเป๋ากับใครเลย เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่ามีกระเป๋าส่วนตัวใบเดียวน้ำหนักประมาณห้ากิโลกรัมเท่านั้น จะไปไหนใกล้ไกลขนาดไหนก็ไปแค่นี้ จึงทำให้ทุกคนแปลกใจว่าไปได้อย่างไรกัน ครั้นรอจนกระทั่งญาติโยมทุกคนผ่านมาแล้วถึงได้ทราบว่าที่ช้านั้นเพราะว่ามีโยมท่านหนึ่ง ไม่มีวันและเดือนเกิดมีแต่พศเกิดเท่านั้น จึงทำให้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง สอบถามซักไซ้เป็นการใหญ่ แต่ท่านอาจจะไม่คล่องตัวในภาษาอังกฤษสำเนียงแขก ไม่สามารถที่จะอธิบายให้กระจ่างได้ จึงต้องให้พระศรีลังกาผู้ประสานงานของเรา คือท่านอริยรัตนะ ไปทำการอธิบายให้แทน เมื่อผ่านมาได้ก็รับกระเป๋ากันชนิดที่เรียกว่าดูแล้วไม่น่าเชื่อว่ากระเป๋ารวมกันแล้วจะมากมายขนาดนี้ เดินออกมาทางด้านนอกได้กระผมอาตมาภาพก็ตรงไปแลกเงินศรีลังกาก่อน โดยเอาธนบัตรจีนก็คือเงินหยวนจำนวนห้าร้อยหยวนแลกมา ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว ขณะเดียวกันคนอื่นๆออกมาก็มาแลกเงินกันเป็นการใหญ่ เสียเวลาไปค่อนข้างที่จะมาก เดินเลยที่แลกเงินออกมาหน่อยก็มีสาวๆสามสี่คนถือพวงมาลัยดอกมะลิสดมาต้อนรับคณะของเรา แล้วก็นำทางไปยังรถบัสที่มารับคณะของเรา โดยปกติแล้วก็นั่งได้สี่สิบคน แต่ว่าพวกเรามากันทั้งหมดแค่สามสิบสองคนเท่านั้น จึงทำให้นั่งกันแบบหลวมๆค่อนข้างจะสบาย แล้วจึงเดินทางตรงไปยังร้านอาหารของมื้อกลางวัน ซึ่งเมื่อไปถึงสถานที่เริ่มเลี้ยวเข้าสู่ตัวห้องอาหาร กระผมอาตมาภาพก็จำได้ว่านี่เป็นโรงแรมวิวันต้า โคลัมโบแอร์พอร์ตรีสอร์ท ซึ่งคราวที่แล้วกระผมอาตมาภาพก็มารับประทานอาหารที่นี่เอง เมื่อเข้าไปถึงห้องอาหารของทางโรงแรม ปรากฏว่าเป็นอาหารบุฟเฟ่ตักกันตามสบาย ซึ่งระยะเวลาก็ประมาณเที่ยงครึ่งของศรีลังกาแล้ว แปลว่าเป็นเวลาบ่ายสองโมงของเมืองไทย จึงไม่ต้องแปลกใจว่าญาติโยมบางท่านทำไมรู้สึกหิวได้ขนาดนั้น ครั้นฉันเพลเสร็จสรรพเรียบร้อยกับผมอาตมาภาพก็เดินไปดูยังอีกอาคารหนึ่ง เพราะจำได้ว่ามีมุมกาแฟสวยๆอยู่ทางด้านนั้น แต่ว่า รถบัสของเราพอเห็นก็เร่งจอดรออยู่ลักษณะเหมือนกับกดดัน แถมยังไปหาลังไม้มาใบหนึ่งให้ทุกคนรองเท้าตอนก้าวขึ้น เนื่องเพราะว่าขาลงมีเสียงบ่นว่าบันไดรถบัสสูงเกินไป ทำให้ลงไม่ถนัดอาจจะเจ็บหัวเข่าหรือข้อเท้าพลิกได้ เมื่อขึ้นรถเสร็จสรรพเรียบร้อยทางด้านโชเฟอร์ก็พาวิ่งไป ยังวัดเกลานิยวิหารหรือที่คนไทยเรียกว่าวัดกัลยาณี ซึ่งใช้ระยะเวลาในการเดินทางนานเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ครั้นพอเห็นรั้วยาวเหยียดกับผมอาตมาภาพก็จำได้ ว่าเป็นวัดเกลานิยะแล้ว แต่คราวนี้เขาไม่ให้เลี้ยวซ้ายตรงไปยังลานจอดรถเหมือนครั้งก่อนที่กระผมอาตมาภาพมา แต่ว่าเขาเปิดประตูใหญ่ให้ตรงเข้าไปจอดเลย โดยที่อยู่ห่างจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ไม่ไกลเท่านั้น พวกเราจึงเข้าไปถ่ายรูปหมู่กันก่อน หลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่นำเอาน้ำและดอกไม้ มาให้พวกเรารดถวายต้นพระศรีมหาโพธิ์ และนำเอาดอกไม้นั้นเข้าไปในมหาวิหาร หลังจากที่สวดอิติปิโสสามห้องถวายเป็นพุทธบูชาและถวายดอกไม้กันแล้ว พวกเราก็เดินชมความงามในมหาวิหาร ซึ่งส่วนที่น่าชื่นชมที่สุดก็คือภาพเขียนสีงามๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพวกเราจะได้เห็นก็ต่อเมื่อเป็นโบสถ์ฝรั่ง หรือว่าบรรดาปราสาทราชวังของทางยุโรปเท่านั้น แต่มหาวิหารวัดเกลานิยะนี้ ปรากฏว่ามีรูปเขียนสีงามๆและรูปปูนปั้นลงสีงามๆจำนวนมากด้วยกัน โดยเฉพาะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่ในจุดที่พระไตรปิฎกตรัสว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดที่ตัมพปันนิทวีป ซึ่งทุกคนก็ทราบว่าคือเกาะลังกานั่นเอง เมื่อถ่ายรูปและชมสถานที่ภายในกันจนเสร็จเรียบร้อยก็ออกมาสักการะพระเจดีย์ ถ่ายรูปหมู่แล้วก็เข้าห้องน้ำห้องท่า หลังจากนั้นก็กลับขึ้นรถ ให้เขาพาวิ่งเข้าสู่ใจกลางเมืองโคลัมโบ ตรงไปยังวัดคงคาราม ซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่แปลกมาก เพราะว่าเป็นวัดที่รวมศาสนาพุทธทุกนิกายยังไม่พอ ยังมีฮินดูอย่างรูปของพระพิฆเนศอยู่ด้วย หรือว่ารูปพระสรัสวดีทรงนกยูงก็มี จึงทำให้เห็นว่าเป็นวัดที่เปิดกว้างมาก เพื่อเราเข้าไปเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระประธาน แล้วก็ถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำเข้าไปสักการะพระบรมธาตุ โดยเฉพาะพระเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการสวดอิติปิโสสามห้องถวายเป็นพุทธบูชาแล้ว พระเจ้าหน้าที่ก็พาเข้าไปด้านใน เอาพระพุทธรูปซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุครอบศีรษะเพื่อความเป็นมงคลให้กับทุกคน แล้วออกมาพาพวกเราเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ของวัด ส่วนที่กระผมอัตมภาพสนใจที่สุดก็คืองาช้างแกะสลักต่างๆจำนวนมากมาย เพราะว่าศรีลังกานั้นมีช้างเป็นสัตว์ประจำชาติ แล้วขณะเดียวกันการถวายสิ่งของเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานั้น ก็นิยมถวายงาช้างด้วย โดยเฉพาะส่วนหนึ่งที่กระผมอาตมาภาพสนใจ ก็คือบรรดางางอก หรือว่าคดงาช้าง ซึ่งของที่นี่นั้นมีทั้งที่สวยงามชนิดเหมือนกลึงขึ้นมาเลยก็มี หรือว่ามีชนิดที่รูปทรงเป็นธรรมชาติก็มาก บางอันก็เป็นงาในลักษณะของขนายแต่ว่างอกตะปุ่มตะป่ำไปทั้งอัน ส่วนทั้งหลายเหล่านี้จัดแสดงอยู่คราวที่แล้วกับผมอาตมาภาพไม่ได้มากับ วี ไอ พี อย่างท่านอาจารย์พระมหาสมคิด จึงไม่ได้เข้าไปชมภายในใกล้ชิดแบบนี้ ครั้นออกมาขึ้นรถแล้วพวกเราก็ต้องวิ่งไปยังที่พักคืนนี้ ซึ่งห่างออกไปเป็นระยะทางรถวิ่งเป็นชั่วโมง ท่านอาจารย์พระมหาสมคิดบอกว่าสุริยะรีสอร์ทนี้อยู่ติดทะเล เป็นที่พักระดับสี่ดาวครึ่ง ขณะเดียวกันเมื่อเริ่มออกเดินทางก็มีการสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ให้กับผมอาตมาภาพบอกกล่าวเรื่องที่สมควรจะบอกให้แก่ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง กับผมอาตมาภาพจึงได้ว่าในเรื่องของพระพุทธศาสนาในศรีลังกา ว่ามีความสัมพันธ์กับสยามประเทศอย่างไร บรรยายไปเกือบชั่วโมงพอส่งไมโครโฟนคืนไปฝนก็ตกลงมาพอดี พวกเราจึงต้องวิ่งฝ่าฝนไป จนกระทั่งเวลาห้าโมงกว่าของทางประเทศศรีลังกา จึงไปถึงสุริยะรีสอร์ท เข้าไปแล้วทางเจ้าหน้าที่มาต้อนรับ ให้พวกเราจุดประทีป เพื่อเป็นการนำแสงสว่างให้กับรีสอร์ทของเขา อยู่ในลักษณะการอำนวยพรให้เจริญรุ่งเรือง กับผมอาตมาภาพจึงจุดให้ไปสองดวงเลย แล้วก็มารับเครื่องดื่มต้อนรับหรือ welcome drink ซึ่งมีน้ำแตงโม อีกอย่างหนึ่งนั้น ทางด้านพนักงานบอกว่าเป็น wood apple กับผมอาตมาภาพก็ไม่รู้จัก wood apple ว่าเป็นอะไร เมื่อรับมาชิมเข้าไปก็ร้องอ๋อที่แท้ก็มะขวิดนี่เอง เขาเอามะขวิดมาทำเป็นน้ำต้อนรับพวกเรา ครั้นรับ welcome drink กันเสร็จสรรพเรียบร้อยก็รอท่านอริยรัตนะ ซึ่งไปจัดการเคลียร์เรื่องห้องพักให้ กับผมอาตมาภาพกับน้องเล็กนั้นได้รับสิทธิพิเศษพักห้องเดี่ยว ขณะที่รูปอื่นแม้ว่าจะเป็นหัวหน้าคณะอย่างท่านอาจารย์พระมหาสมคิด ก็ยังต้องพักคู่กับพระรูปอื่น เมื่อกับผมอาตมาภาพมาถึงห้องพักก็รู้สึกว่าสมกับราคาคุยว่าเป็นรีสอร์ทสี่ดาว เพราะบรรยากาศโดยรอบริมทะเลงดงามสุดๆ จึงได้รีบทำการบันทึกเสียงธรรมจากวัดท่าขนุนนี้ก่อน เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ว่าจะไปขอรหัส Wi-Fi จากทางรีสอร์ท แล้วมาทำการส่งเสียงธรรมให้ไอ้ตัวเล็กจะได้ทำการอัพลง YouTube ให้ญาติโยมได้ฟังต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้